ที่ได้เข้าร่วมต้อนรับประธานฝ่าย แอล ซี ไอ เอฟ ครับไบอันชีฮานะครับ ที่ผ่านมาเนี่ยท่านพูดกับเราเพียงแค่ ยี่สิบแปด นาทีเอง แต่ ยี่สิบแปด นาทีนั้นนะทรงคุณค่าอย่างยิ่งเลย แล้วเราเองก็ได้พลังงานดีๆ พร้อมที่จะกลับมาเป็นจิตอาสาในรูปแบบของไลออนแบบยั่งยืนต่อไป และการประชุม oseal Forum ครั้งที่ หกสิบเอ็ด ที่พัทยาที่จะมีขึ้นในวันที่ สิบสี่ถึงสิบเจ็ด พฤศจิกายนเนี่ย บอกตรงๆนะครับว่าไม่มีใครเด่นไม่มีใครดัง ทุกคนที่เป็นไลออนภาค สามหนึ่งศูนย์ ประเทศไทยทุกคนเป็นเจ้าภาพร่วมกัน เราจะประสบความสำเร็จร่วมกัน และในวันนั้นนะครับ มีผู้นำในระดับสากลนะครับ เข้ามาอย่างมากมาย เพราะฉะนั้นนะครับ จึงอยากจะให้ทุกคนนะครับ ที่เป็นไลออนนะ เข้าไปชาร์จพลังงานดีๆ จากผู้นำหลาย ๆ คนนะครับ เขาจะเติมเต็มในสิ่งที่ดีๆ สิ่งที่เราต้องการอีกมากมาย เพื่อที่เราเองเนี่ยจะได้มีการพัฒนาตนกลายเป็นผู้นำที่มีคุณภาพ พร้อมที่จะสร้างแรงบันดาลใจให้กับบุคคลต่อไป มีอยู่คำหนึ่งที่ยอดเยี่ยมมากที่เขาบอกว่าเราต้องสร้างฮีโร่เพื่อให้ฮีโร่นะครับเป็นแรงบันดาลใจให้ทุกคนเนี่ยครับทำตามในสิ่งที่ดีและเหมาะสมต่อไป จริง ๆ แล้วพวกเราเองนะครับ อยากจะเป็นฮีโร่และผมอยากจะสนับสนุนให้ทุกคนเป็นฮีโร่ทั้งหมด ขอมอบเสียงตบมือให้กับฮีโร่ทุกคนที่อยู่ในห้องประชุมแห่งนี้ด้วยครับ ขอบคุณครับ